ขอกินน้ำก่อน สวัสดีครับทุกคนครับ ผมซาบะครับ SabaLive ครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้รับลิงก์จากกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่เราเรียกกันติดปากว่ากรมพก.กรมพก.ลงโพสต์วาง headline ว่าร่วมลงทะเบียนสำรวจความต้องการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของคนพิการทั่วประเทศ ตอนแรกผมก็รู้สึกเฉยๆ ตอนแรกผมก็ช่วยแชร์โพสต์นี้ด้วยซ้ำไปนะครับภาคีเครือข่ายของที่เราทำงานร่วมกันก็เลยเกิดการพูดคุยกันพอสมควรนะครับ ก็ได้สรุปออกมาว่าฝั่งซ้ายคนทั่วไปจองสิทธิ์เพื่อฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้ว คนทั่วไปนะครับ แต่ฝั่งขวาภาครัฐหน่วยงานที่ดูแลคนพิการอย่างใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าให้กรอกแบบฟอร์มเพื่อสำรวจความต้องการที่จะฉีดวัคซีน ผมมีความรู้สึกว่า เราจะต้องล้าหลังไปถึงไหนนะแรกคิดผมคิดอย่างนั้นนะครับ เกิดการพูดคุยกันแล้วก็ในภาคีก็สรุปออกมาอย่างที่ผมโพสต์ก็คือว่าจริงๆมันไม่ใช่เวลาที่จะสำรวจแล้วนึกสภาพตอนนี้โควิดเฟส 1 เฟส 2 และนี่คือเฟส 3 แล้ว ก็อย่างที่เรารู้สบค.ก็ได้ลงข่าวตลอดเวลาว่ามีการเริ่มฉีดวัคซีนโน่นนี่นั่นละเชื้อโรคมันไม่มี มันไม่ได้แยกแยะว่าเป็นมนุษย์คนไหนคนพิการหรือไม่นะครับมันกระโดดใส่ทุกคนแล้วมันก็จัดการกับคนทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องกระเสือกกระสนตะลีตะเหลือกไปรับวัคซีนให้ได้อย่างเร็วที่สุด แต่นี้พอกรมพก.โพสต์ออกมาแบบนี้บอกว่าสำรวจความต้องการ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับ วันนี้ตอนเย็นๆผมก็เลยลองติดต่อไปในระดับผู้บริหารของกรมพก.ครับก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ส่งความห่วงใยไปให้บอกว่าจริงๆแล้วเป้าหมายผมเชื่อมั่นว่าเหมือนกัน คือหมายความว่าให้ลงทะเบียนนี่แหละ แต่การใช้คำพูดว่าสำรวจความต้องการมันไม่ใช่ มันรู้สึกนะเหมือนถ้าผมทำรูปเลยครับ ความรู้สึกคือเหมือนรูปที่ผมทำเลย คนพิการถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีกแล้วนะครับนี่คือความรู้สึกชัดๆที่อยากจะส่งไปให้ถึงระดับหน่วยงานของภาครัฐที่ดูแลคนพิการนะครับ ต่อมาผมก็ทักไปที่ท่านอธิบดี ท่านก็กรุณาโทรมา แล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็พอพูดคุยกันก็ยืนยันเจตนารมณ์ได้ว่าคือมันเหมือนกับต้องการไม่ใช่จองสิทธิ์อ่ะมันเป็นการลงทะเบียนเพื่อแสดงตัวอารมณ์เนี้ยครับคือแต่ใช้คำพูดว่า สำรวจ มันไม่ใช่เวลาสำรวจผมก็เลยแนะนำท่านอธิบดีไปว่าก็ ขออนุญาตขอให้เปลี่ยน wording เรารู้ว่าเป็นความตั้งใจที่ดีเรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเรารู้ว่าความต้องการไม่ได้หนีกันหรอกนะครับ แต่มันต้องทำงานเชิงรุกมันต้องกระโดดใส่คนพิการแล้วอ่ะอย่างน้อยก็ได้มาทักทายกันนะครับก็ผมซาบะครับ SabaLive ไว้คุยกันไว้เจอกันอีกนะครับสวัสดีครับ